ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 497 ตอน ทำบุญกับหลวงปู่มาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ ชื่อเสียงเงินทองและยศถาบรรดาศักดิ์ อาจจะมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของผู้คนในปัจจุบัน เพราะเดี๋ยวนี้ คนเรามักจะมองกันที่เปลือกนอก ยิ่งคุณมีฐานะมีชื่อเสียงมากเท่าไหร่ อภิสิทธิ์ของคุณก็จะมากขึ้นเท่านั้น แต่สำหรับหลวงปู่สวงแล้ว ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน หลวงปู่สวงไม่เคยเลือกที่รักมักที่ชัง แต่หากผู้ใดเดือดร้อนและมาขอความช่วยเหลือจากหลวงปู่ หลวงปู่ไม่เคยปฏิเสธ แต่ทั้งนี้ ก็ต้องขึ้นอยู่กับบุญที่เขาคนนั้นได้สั่งสมมา และใจที่ศรัทธา และเชื่อมั่นในปฏิปทาในตัวของหลวงปู่ ดังเช่นคุณสมพิษ FC ของทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย ที่ท่านไม่เคยพบเจอ หรือแม้กระทั่งรู้จักหลวงปู่สวงมาก่อนเลย จนกระทั่งเมื่อประมาณ2 เดือนที่ผ่านมา ไม่รู้ว่าเป็นความบังเอิญ หรือปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวง ที่ทำให้คุณสมพิษ ได้ไปเปิดดูทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย เมื่อได้ฟัง ก็เกิดความศรัทธาขึ้นมาในทันที ซึ่งในขณะนั้น คุณสมพิษ มีอาการคันที่ศีรษะ และลำตัว รักษาเท่าไหร่ก็ไม่หาย ยิ่งตอนนี้พี่ชายก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว ทำให้ไม่มีใครช่วยเหลือคุณสมพิษได้เลย เมื่อก่อนพี่ชายยังช่วยรักษาได้บ้าง แต่ไม่นานก็กลับมาเป็นอีก ซึ่งพี่ชายเป็นหมอธรรมที่รับรักษาผู้คนที่โดนคุณไสย เมื่อพี่ชายได้จากไป ก็ไม่มีใครที่จะสามารถช่วยให้อาการมันทุเลาลงได้เลย
ขอพรหลวงปู่ว่า หลวงปู่พี่ชายหนูน่ะตายไปแล้วนะแค่นี้ พูดอย่างนี้มันอัดนะคะ แล้วก็ ว่าพี่ชายหนูที่รักษาหนูเรื่องคุณไสยนะก็ตายไปแล้วนะ หนูไม่มีใครช่วยเลยนะวันนี้จ้ะ
จวบจนกระทั่งได้มาดู และมาฟังเรื่องราวของหลวงปู่สวง จากทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย แล้วเกิดความศรัทธา เมื่อดูจบ คุณสมพิษได้ตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้หลวงปู่สวง ช่วยให้หายจากโรคที่เป็นอยู่ เหมือนดั่งหลวงปู่สวงเป็นที่พึ่งสุดท้าย หลวงปู่สวง จะรับรู้ถึงความทุกข์ที่คุณสมพิษได้รับอยู่ในตอนนั้นหรือไม่ เรามาฟังคุณสมพิษเล่ากันเลยครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อยู่บุรีรัมย์ตรงไหนฮะ
อำเภอเมืองค่ะ
อ๋ออยู่อำเภอเมือง อยู่บ้านอะไรนะฮะ
บ้านเสม็ดค่ะโคกกลางค่ะ
บ้านเสม็ดโคกกลาง
ค่ะหมู่หนึ่งค่ะ
ห่างจากวัดไพรเยอะไหมฮะ
วัด ไหนคะ
วัดห่างจากวัดไพรพัฒนาเยอะไหมฮะ
ไพรพัฒนาอยู่ที่ไหน
วัดที่มีศิริลักษณ์ของหลวงปู่สวงนะครับ
มาทางนี้ไม่มีค่ะ บ้านเสม็ดอำเภอเมืองแต่อยู่ฟากเขากระโดงค่ะ
เขากระโดง
แต่ฟากเขากระโดงไปทางโน้นอีกอ่ะทิศ
อ๋อใช่ใช่เพราะว่าบุรีรัมย์นี่ไกลห่างกันเป็นร้อยร้อยโลแล้วมีความศรัทธาหรือว่ามีอภินิหารอะไรกับหลวงปู่ฮะ
ใต้ค่ะ อภินิหารเลยค่ะ
เหรอ
ค่ะ
นานหรือยังฮะ
เพิ่ง ดูรายการของน้านี่ค่ะค่ะแล้วก็ ดูไปก็ เหมือนจะดีเลย วันนั้นเครียดมากเลยเครียดจริงๆสุดๆเลย <laughs> จะ
เหรอ
นี่ก็
อืม
ขอพรหลวงปู่ว่า
อืม
หลวงปู่พี่ชายหนูน่ะตายไปแล้วนะ
อืม
พูดอย่างนี้มันอัดนะคะ
อืม
แล้วก็ ว่าพี่ชายหนูที่รักษาหนูเรื่องคุณไสยนะก็ตายไปแล้วนะ
ครับ
หนูไม่มีใครช่วยเลยนะวันนี้จ้ะ
ครับ
แต่เลยก็ขอให้หลวงปู่ช่วยหนูด้วยนะ หนูเครียดเลยก็วันนั้นหนูก็นอนหลับก็ฝันเห็นหลวงปู่ ยื่นอะไรมาไม่รู้ใส่มือแล้วหนูก็กำไว้หนูก็นอนหลับต่อค่ะ
ครับ
นี่ก็ตื่นเช้ามาก็ คืนต่อมาก็ฝันอีกเห็นหลวงปู่อีกครั้งนึง
ครับ
นี่ก็ หนูบอกว่าหลวงปู่หัวหนูเนี่ยเหมือนโคลนเต็มหัวเลยนี่ก็
อืม
อะไรไม่รู้มันเดินเต็มร่างกายจนหนู เครียดแล้วนะ
ครับ
พอพี่ชายตายไม่พอเท่าไหร่มันเต็มร่างกายเลยจ้ะมันเอ็น นี่พอ ตอนเช้ามาก็รู้สึกว่าหัวนี่เจ็บ แต่ก่อนลุกตอนเช้ามันจะคันมากค่ะ
อ่าฮะ
นี่ก็จะนี่ คัน แล้วก็ตอนเช้ามามันไม่คันแล้วมันกลับเจ็บหัวที่เคยเกานะคะ
อืม
เต็มหัวเลยเพราะว่ามัน เกามันตั้งหลายปีแล้วเนาะ
อือฮะ
4-5 ปีแล้ว
อืม
พอได้ อธิษฐานถึงหลวงปู่ นี่ก็ ไอ้ที่เดินตามร่างกายมันก็หายไปโดยเหมือนปลิดทิ้งเลยค่ะ
เนอะฮะ
จ้ะนี่ก็หัวที่เคย
ที่หัวก็ไม่คันแล้ว
ค่ะไม่คันแล้วค่ะ
อืม
ไอ้ที่เป็นโพนเหมือนคล้ายๆโพน ตามทุ่งนาแหละ
โคลน
มันเหมือนสิวแหละ
เป็นโคลนเหรอโคลนตามทุ่งนา
มันค่ะ โพนจ้ะมันเหมือนคล้ายโพน
โพนคืออะไรฮะโพน
ก็คือเหมือน ไอ้ที่ปลวกอยู่นะจ๊ะมันดันขึ้นนะจ๊ะมันสูง
อ๋อ อืม
มันเต็มหัวเลยนี่ก็
อืม
จากนั้นก็กลายเล็กๆๆเหมือนสิวก็ค่อยๆหาย
อืม
อันนี้ก็คือ ธรรมดาหนูไปหาพวกหมอดูไอ้ที่เขารักษาทางนี้นะพวกคุณไสย
อืมอืม
แล้วไปแป๊บเดียววันหลังก็เป็นอีกอันนี้คือหายหมดสิ้นแล้วค่ะ
อืม อืมอืม
อันนี้คือความอัศจรรย์ของหนูคือ ศรัทธาหลวงปู่
อืม
ตั้งแต่วันที่ขอให้หลวงปู่ช่วยทั้งที่หนูยังไม่รู้จักหลวงปู่หรอก
เหรอ เหรอ
แต่ยังไม่รู้จักเลยไม่เคยรู้จักเลย
อืมแต่
พอฟังรายการของ พี่อริชัยนะคะเลย
เหรอครับโอ้โห
ถึงว่าสุดยอด <laughs> จาก
ผมก็ปลื้มไปด้วยที่ผมเป็นสะพานบุญให้ทุกคน
จ้ะ จ้ะนั่นแหละ
หายจากโรคร้ายต่างๆหลวงปู่ช่วยนะ
จ้ะหลวงปู่ช่วยจริงๆค่ะ
เออ ครับ
พอแต่พวกเขาไปหนูไม่รู้จักเลยว่าเขาไปหลวงปู่สวงหลวงปู่สวงตอนนั้นหนูไม่รู้จักหรือก็ไม่ได้ไปกับเขาค่ะ
อืม
พอฟังรายการของพี่นะ
ครับ
หนูอยากโอ้เสียดายจัง
อืม
<laughs> ไม่ได้ไปเลยว่า
อืม
ให้หนูถูกหวยลอตเตอรี่วันที่หนึ่งบ้างเนอะหลวงปู่จะหนูจะได้ไป
อ่า
กราบท่านเลย
ผมเลยงงเพราะว่ามันมี FC ผมเยอะมากผมก็เลยจำผิดจำถูกอืมฮะ
ไม่เป็นไรยานี่
ฮ่าฮะ
เพิ่งรู้จัก
ครับ อืม
ได้2 เดือนนี้เอง
เหรอเพิ่งดูรายการผมได้2
ท่านก็
เดือนเหรอ
ค่ะ
อืมแล้วได้ถูกลอตเตอรี่ถูกหวยเขาบ้างไหมที่ผ่านมาเนี่ย
ยังค่ะบุญยังไม่ถึงค่ะ
เหรออ้าว
เมื่อ
ก็
วันนั้นสวดมนต์
ก็ทางรายการผมก็ที่บอกเบอร์ไว้522กับอะไรกับเงินที่หลวงปู่ให้ผมมาทั้งหมด235 บาทอะมันเข้าหมดทั้งบนทั้งล่างเลยอ่ะ
หาลอตเตอรี่ไม่มีแต่ไปซื้อใต้ดินแล้วมาออกท้ายเลขท้ายค่ะ
เหรอ อืม
522อ่ะ
อืมอืมอืมแต่
หมดอันนั้นแต่อัน
235ไม่ได้ซื้อ
235นี่
ไม่ได้ซื้อ
สองเนี่ยไม่ได้ซื้อ
<laughs>
ไล่ไม่เป็นจ้ะ
อ่ะดีแล้วเพราะว่าปู่ช่วยเราแค่เรื่องโรคที่เราเป็นอยู่ก็หายก็โอเคแล้วนะ
<laughs> ดวงไม่ดี วันนั้น
ครับ
จะได้ฟังที่อยู่เมืองนอกว่าหาย เอาน้ำนั้นรักษาเอานมมาเอามาทาขามันก็
ครับ อืม
ดีขึ้นแล้วจ้ะ
อืมอืมอืม
จากแต่ก่อนนั่งโต๊ะไม่ได้พอลุกขึ้นเนี่ยหนูจะปวดขามากเลย
เหรอแล้วเอาน้ำจากที่ไหน
อันนั้นเมื่อวานไปงานศพ น้ำที่ถวายหลวงปู่เลยจ้ะ
อ๋อเออเออดีดีดี
เอามากิน จ้ะ ถวายเป็นขวดนี่ก็เอามากิน
อืม แล้วพวกM150อะไรพวกนี้เราถวายไหม
ยังไม่เคยเลยจ้ะ
เออปู่ชอบM150แล้วก็
อ๋อจ้ะ
แล้วก็ ปลาช่อนย่างปลาดุกย่างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจ้ะ
แล้ว เราก็ต้มยำน้ำใส ต้มแบบลูกทุ่งต้มยำปลาช่อนอะไรเงี้ย
จ้ะ
ปู่ชอบ
จ้ะ
ปู่ชอบขนมฝักบัว
อืม
รู้จักขนมฝักบัวไหม
จ้ะ รู้จักจ้ะ
อ๋อนั่นแหละปู่
ก็ทำขายอยู่
เออหลวงปู่ชอบขนมฝักบัวข้าวหลาม
จ้ะ
แล้วก็
อืม
น้ำตาลสด แล้วเราอยู่กับใครที่เนี่ย
อยู่สองคนลูกแต่แต่งงานก็อยู่คนละบ้านค่ะ
เหรอ
จ้ะ
อืมแล้วเราถ้าปกติธรรมดาเราทำอะไร
ทำนาค่ะ
ทำนา อ๋อแล้วเป็นไงปีนี้เป็นไงอ่ะ
จ้ะ ปีนี้ข้าวถูกมากโลละ5 บาท
เหรอ แล้วมัน
5-6 บาท
แล้วเราพอไหมล่ะพอใช้ไหม
ก็ ไม่พอพอดีได้
อืม
ของ หลวงให้
ฮะอ๋อเขาทางหลวง
พอใช้ค่าอันนั้น
ทางหลวงให้แล้วพอเราพอใช้ไหม
จ้ะ จ้ะ ก็ พอใช้ค่ารถค่าเกี่ยวค่าไถ
อืม
ค่าปุ๋ย
อืม
เท่าก็ได้ค่าปุ๋ยคืนจ้ะ
อืม อ๋อ
ปีนี้ก็ได้ข้าวกินไว้แค่ถ
อืม
ุ งครึ่ง <laughs> จ้ะลูกค้าขอถามหน่อยหนึ่งได้ไหมคะ
ครับได้ครับ
หนูมันเคยเห็นอาจารย์เล่นหนังใช่ไหมคะ ใช่ไหม
<laughs> โอ้
ตอนนั้นหนูเด็กๆหนูจำได้อ่ะ
โอ้ยยังจำได้ได้ยังไงอ่ะ
จำได้สิคะกันตอนนั้นหนูเป็นเด็กอยู่แล้วก็อาจารย์ก็เล่นหนัง <laughs> หนูเหมือนว่าคล้ายๆตาม
อืม อืม
ท่าน เปิดรายการอะไรเนาะเลยเปิดดูค่ะเลยว่าเห็น รายการของหลวงปู่สวง หนูก็เปิดดูทุกวันเลยทั้งวันเลย
อืม อืม เอ้ยแต่ว่าเล่นหนังเนี่ยมันนานแล้วเล่นอยู่หน่อยเดียวนิดเดียวนะใช่ไหม
<laughs> นิดเดียวหนูแต่ก็จำได้อ่ะ
อะไรโอ้โหเก่งขนาดนั้นเลย
<laughs> จ้ะ
อืม
แต่ไม่รู้เรื่องอะไรแต่หนูก็จำได้ตอนนั้นหนูเด็กๆอยู่
อืม อ๋อนั่นเกิดมาลุย
จ้ะ จ้ะเกิดมาเลย
ของพันนาฤทธิ์ไก่คนขอนแก่น <laughs> แล้วมีพระอภินิหารอะไรอีกไหม
พี่หันเมื่อกี้หนูเปิดโทรศัพท์
อืม
ว่ากดว่าย้อนดูเบอร์โทรของวัด
ของวัด
แต่หนูกดนิดเดียวจ้ะ
วัดไหนวัดไหน
วัดไพพัฒนาหรือเปล่าว่า
อ๋อวัดไผ่พัฒนา
จ้ะ
อืม
นี่หนูกดครั้งเดียวแต่วิ่งให้ตั้ง10 กว่ารอบวันนึงค่ะไม่รู้ว่าหลวงพ่อหนูเปิดดูนิดเดียวเองหนูจำไม่ได้เลย
อืม
หนูจะเขียนนะ
อืม
เหมือนจะ มันคล้ายๆท่านอยู่ใกล้ๆนี่แหละ
อืม
เหมือนท่านจะแกล้งสองรอบในวันนี้ <laughs>
อืม เอาละยังไงก็ศรัทธาหลวงปู่รับรองว่าเราจะได้ในสิ่งที่เรา แปลกๆนะที่มันอัศจรรย์มากแล้วมันก็เกิดขึ้นได้จริงๆขอให้ศรัทธาปู่
จ้ะจ้ะหนูศรัทธาอยู่แล้วเพราะว่า หนูนี่จะบอกคนที่ยากจนเหมือนหนูนี่ได้ไหมคะ
อืมอืม ได้ได้เลยได้เลย
จ้ะ
เออ
เพราะเขาก็อยู่ทางป่าทางโน้นว่ามีกระหังมีปอบเยอะ
เดี๋ยว
หนูก็แนะนำเขาอยู่จ้ะ
อืม
ทางบ้านนี้มีคนเล่นวิชาเยอะค่ะ
เหรอ
ค่ะคุณใสเนี่ยคุณใส
อืม
ปอบก็เยอะ ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยววันหน้า
อืม
จะโทรหาอาจารย์ใหม่นะคะ
ครับแล้วมีรูปเลิกหลวงปู่บูชาอยู่ไหมอ่ะ
จ้ะ เอาวันเมื่อวานหนูไปถ่ายเอกสารเอากับ คลิปของอาจารย์นี่แหละไป
เหรออืมดีเอาละแค่นั้น
ค่ะ ถ่ายได้สองภาพ
ถ้าเรามีความศรัทธาแล้วไม่ว่าเป็นอะไรมีรูปหลวงปู่ก็ใช้ได้หมดแล้วหลวงปู่คุ้มครอง
จ้ะ
นะครับโอเคขอให้
จ้ะ จ้ะ
ประสบความสำเร็จในชีวิตนะไม่ต้องทุกข์ยากไม่ต้องเครียดอะไรต่อไป แล้วต่อไปนี้หลวงปู่คุ้มครองดูแลอยู่ไม่ต้องห่วงนะครับ
จ้ะ ค่ะค่ะ
โอเคครับรักษาสุขภาพนะครับ
จ้ะสาธุสาธุสาธุจ้ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เหตุเพราะมีบุญสัมพันธ์กัน จากที่ไม่เคยรู้จักหลวงปู่สวงเลย จู่ๆคลิปเรื่องราวของหลวงปู่สวง จากช่องท่องตำนานไปกับอริชัย ก็เด้งขึ้นมาที่หน้าจอโทรศัพท์ของคุณสมพิษอย่างไม่รู้สาเหตุ จนกระทั่งหลวงปู่มาเข้าฝัน ช่วยให้คุณสมพิษหายขาดจากอาการที่ต้องทนทุกข์ทรมานมามากกว่า 4-5 ปี ตอนนี้ เหลือเพียงแค่อาการปวดขา ที่เมื่อก่อนต้องเดินลากขา แต่ตอนนี้ หลังจากที่ถวายน้ำหลวงปู่ แล้วลาน้ำมาดื่มกิน และเอาน้ำมาลูบขา อาการของคุณสมพิษ ที่นับวัน ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆโยโสภควา อาระหังสัมมา กันตุยทูปกันตุยเตียน กันตุยมะหมาย อากูอากู ก่อนจากกัน อย่าลืมขอพรหลวงปู่ เอาแค่ที่เราได้อย่างเพียงพอไม่ลำบาก เมื่อนั้น หลวงปู่คงจะเมตตาท่านสักวัน คงไม่นานเกินรอ อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวง อาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ